สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
มากินไข่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ลูก
กับสาวนุชสาวอ้น ไข่ลูกไข่เป็ดนี่บ่แม่นไข่เน่าเด้อพี่น้องเด้อมันเป็น
เออ ไหม้อยู่ได้ ไหม้อยู่มัน
เป็นไข่ที่ว่ามันกำลังเพาะตูเนาะนุชเนาะ
แม่น ไข่ที่กระเจ้าอันเพาะเอาเองเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ามันจ้างหั่งบ่แม่นว่ามันอันนั้น
อืมบ่
เขาเจ้าตั้งเฮ็ดให้เป็นโตแบบนี้แล้วจึงเอามาต้มพี่น้อง เพราะว่าทางลาวเขาฮิตกินนะ
แม่น แม่น
อืม
เพราะว่าเขตใดนี่ก็
แม่น
ต้องมีไข่ลูก ทั่วลาว ลุงเอาจานให้แม่หนูก็ลูก
แม่น จานห้องลูก
จานห้องลูกสองใบ จานน้อยเด้อลูกเด้อ
มามาเด้อจ้า
เร็วๆแม่ลืมแม่ลืมลูกเอามาเอามาให้แม่นะ
โอ้ยลูกก็เป็นผู้ดีกินเลยพี่น้อง
ไปกินบ่ เจ้าซื้อมาจากหน่วยนี่สาม
สิบหน่วย หน่วยสองพันครึ่ง
สาม เก้านั่นแหละ
นี่
เก้าทั้งตัวนี้เลย
เออ อ้าว เฮาก็บ่ได้นับนะ
เก้า
อืม โอ้ยายอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
เก้าหน่วยกินบ่ลูก
แล้ว ลูกทุนแล้วบัด
กินบ่เบิ่งแม่จะให้ดูดน้ำเด้อ
ลูกทุนสองพัน
อยากน้ำ
สบายดีพี่น้องหรือยัง
สบายดีพี่น้อง
อืมอร่อยอร่อย
อยากเจ็บน้ำ
อู้ แมงกระเบื้อบินตอมหัว
อืม
ห้องมึงในห้อง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แจ่วบาร์บีคิวกินกับไข่ลูก
น้องลุงเพิ่นมักมักมักดูดน้ำ แซ่บบ่ลูก น้ำนี่สิออกนัวๆน้ำไข่ฮะ
หอมๆใบข้าวคึกๆเลยพี่น้อง
กินกับผักเสริมผักแพรว เป็นบ่ไข่เหลือง
อืม
เอาจานมาไว้แม่เอาให้ไป เอาจานมาอีกใบหนึ่งเจ้าก็นั่งนี่ ไป เร็วๆแม่เอาให้นี่
อยากกินน้ำมัน
เออมานั่งน้ำกันเลย
เอาเห็น มีสาวอันหนึ่งมากิน เราแกะแกะทับทับใส่ถ้วยนะน้ำมันนะ
อืม
ยาก็เอาเกลือห้อยเลยเด่นตักกินตักกิน เบิ่งเรากินแล้วเป็นแต่แซ่บค่ะ
จะบอกกินใส่ขาวบ่ลูก บ่งน้อย ไปเอาแล้วจะเอามาจะถวย
กินแอปออกนะเอาพวกน้อยนั่น
ช่วงนี้บ่ค่อยได้กินข้าวปานใดเดะ
อืม
ว่าบ่
แขกแขกมาหลายๆนะ
อือแขกมาเฮือนหลายๆนี่บ่ค่อยกินข้าวข้าวต้มหน่อไม้แล้วนี่นึ่งข้าวเลยเด้
อืมส่วนมากก็สิเป็นกับแกล้มนะ
อืม
กินกับ
ส่วนมากก็กินแต่กับแกล้ม
ข้าวบ่ค่อยได้
ข้าวนี่บ่ค่อยได้ต้องปานใดนึ่งเท่าใดก็ยังคือว่า
ซื้อข้าวอันซาวโลมันสิได้เป็นเดือนละ
เราซื้อแต่วันที่เท่าใดบุ
จังว่า
เอาเนาะ
เอาเอาน้ำมาให้น้องดู
เพิ่นพยาเกิดแม่เทลงนี่เด้อน้ำ
อืม
สดกินเลยบัดนี้ลูก ออกนัวๆกินกับอันเกลือพริกไทย
อืม ผักแพรวเนาะค่ะถ้าผักแพรวสิตัดอันความดันถ้าเป็นความดันเพราะว่าไข้นี้กินหลายก็บ่ดี
นั่นน่ะตัวใหญ่หลายก็บ่แซ่บยำนี่พอดีกิน
อืมคือกินมันๆเนาะ
แม่น้องอ้ำบอกกินไข่บอกกินไข่แข็ง
อืม แซ่บบ่ลูก
ครับ
มนุษย์ละมักแต่ไข่แข็ง
เอาหน่อยไหม
เนาะ
เอาเลยแม่
มีได้ไข่แข็ง
ไว้ให้นี่สิกิน
อืม
ดูดกินไข่ยังคือว่าแซ่บเลย
อืมนัวเขาต้มใส่เกลือเนาะลองเบิ่ง
เป็นโตตัวอ่อน
เอาแม่คือแข็งแต่ตรง
ไข่แข็งตัวอ่อน กินแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่เขากินไก่แข็งบ่ได้
หืม
เอาไว้มนุษย์กิน
หืม
มันได้เลยนะคะโอ้ย
เขาเอิ้นไข่โตนะ
อืม
ไข่โตไข่ลูกไข่ที่มันเป็นลูกเขาก็เลยเอิ้นว่าไข่ลูก
มีไข่เข้ากับมีด้วยพี่น้อง ต้มออกมาแล้วมันจะเป็นไข่ข้าวเนาะ ที่เขาจะบ่บ่บ่ให้มันเป็นโตกับแม่พี่น้อง ไปเขาจะถามเลยเอาไข่ลูกหรือไข่ข้าว มาสะดุ หน่วยที่สาม
เออน้องลุงกินหยังเด้น้องลุง น้องลุงกินไข่บ่ลุง
กินไข่ลูก
เจอแต่ตัวอ่อน
เจอแต่ตัวอ่อน เดี๋ยวอะไรตัวแก่ๆแบบ มา
แต่ไม่เป็นสุก
ตัวน้อยๆเองเนาะ ดูดบ่คาไข่ลูก อ่ะ
อืมอร่อยมาก ฟ้าเสียงดูดพี่น้องเอ้ย
ทิชชู่จังแม่เจ้าไปใส่ละ
พี่ฟ้อง
นี่จะไข่แข็งเนี่ย
อันนี้ตัวน้อยพี่น้อง
อืม
มันมีไข่อ่อน แล้วมีไข่แดง
แมงวันเพิ่นเฮงมาดีแล้วกินไข่ลูก
แม่
นี่จ้ะ
ท้องอันนี้มันเป็นไข่แข็งละ
แม่นเธอบอก
อืม
เบิ่ง อืมแข็ง
อืม
อืม อืม อืม มื้อนี้วันหยัง ลืมอีกอ่ะ
มัน พุธ
วันฮาลาหัส
วันฮาลาหัด
ห้า
พูละหน่วย
วันศุกร์
ยอมแพ้
พูละหน่วย
ขอให้เจอลูกใหญ่เด้อ
ได้ลูกใหญ่
กินสามหน่วยเจอแต่ลูกน้อย
อ่ะ
ของแม่บ่ลูกบัดนี้ อีหลาตักน้ำให้แม่กินอยู่บ่
แค้นเด้อ
ให้แม่นุชนำเด้อ ฮะลูกน้อยๆนึงนะฮะ
พัดน้ำหลายแล้วเนาะ ลูกน้อย
กินแต่ลูก ส่วนไข่แดงเอาให้น้องลุงกิน เด้เป็นตา
ให้โคโลเลย
คนก็สิเป็นในนี่ได้เนี่ย
อืม เออใครแน่เจอลูกใหญ่
ลูกใหญ่บ่นะ มันพอดีค่ะลูกไง จะเป็น
นุชถือผ้าน้องประวานน่ะกินจนออกพี่น้อง กินจนเกิดเพิ่นใครรู้
ใจเด้อลูก อาแม่นุช
ขอบคุณค่ะ
จนสะอึกแขนไข่
โอ้ย มีแหงเลย หวานเด้น้ำลูกสาวตักให้ อ้อ
กินบ่ไข่ได้อันนี้
ไปแล้วอืม แต่ในนี้ใหญ่นะนี่พี่น้องแซ่บ
ต้องอันพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิถามว่าน้องอ้นข้าวบ่
บอกค่ะ
ข้าวเดียวพี่น้องเบิดซ้ำ <laughs> ผู้เขาบ่มักกินได้นี่เขาก็ว่าข้าวเนาะ เขาบ่มักกินน่ะนะ คือเราบัดกินประจำของเรากินแบบ ของคนลาวกินอันนี้ประจำแหละมันก็เคยกินตลอดแล้วก็
เคยกินตลอดเนาะ
คือว่าแซ่บ
ไม่ใช่ว่าเราก็จำความได้ก็ได้กินละ
อืม แม่นความ จำความได้ก็คือว่าได้กินโลดไข่อันนี้นะ กินลงลุง
กินกับข้าวผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยกันแล้วไปโรงเรียน
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์เด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้าที่คอยเข้ามา รับชมรับติดตามอยู่ทุกๆมื้อจ้า ขอบคุณจ้า ฝากช่องอันสาวจันพากินพาเที่ยวหน่อยเด้อจ้า ช่องน้องลุงคนน่ารักหน่อยเด้อจ้า
สาวท่าแขกบ่าวสกุลนำเด้อจ้า
เอื้อยนัด
พ่อหวานจีเค
พ่อหวันทีเค
เอส
เอส ด้วยนะจ๊ะ
จ้า บ๊ายบาย
บาย